สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการเด็กติดดาวนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาดูความสามารถของน้องๆที่กล้าโชว์กล้าแสดงกล้าทำในสิ่งที่ตนเองชอบนั่นเองวันนี้เราพามาที่โรงเรียนเมืองพัทยา4กันครับน้องๆที่นี่เขาจะมีกิจกรรมดีๆทำกันคือการทำวุ้นน้ำหวานนั่นเองหน้าตารสชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิจิตตายอดพุทธนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/3ค่ะ อยู่โรงเรียนเมืองพัทยา4วัดหนองใหญ่ค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ ได้ความรู้ดีๆ แล้วก็ได้ทำขนมค่ะ คุยเรื่องทำวุ้นว่าทำยังไงอะค่ะ เอาไปใส่แม่พิมพ์ค่ะ แล้วพอให้มันแห้งเราค่อยเอาพอมันยังไม่แห้งเราค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงเบญญาพรกอสุวรรณค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/3ค่ะ วันนี้ก็มาทำวุ้นค่ะ ส่วนผสมคือผงวุ้นค่ะ แล้วก็กรีนสีผสมอาหารค่ะ เพราะว่ามันสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ได้สาระด้วยค่ะ ต้องปรึกษากันก่อนค่ะ ว่าเราจะทำอย่างนู้นคนหนึ่งไปทำช่วยคนหนึ่งเทของค่ะ สนับสนุนว่าเราทำได้ไหมคือถ้าเราลองไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญยกรผาสุขนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/3ค่ะ โรงเรียนเมืองพัทยา4วัดหนองใหญ่ค่ะเวลาเราให้ทำวุ้นเราก็สนุกมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาทำวุ้น ถ้าเราสนใจทำวุ้นเราก็มาทำกันได้นะคะ ถ้าเรา เอาไปขายนะคะ เราก็ต่อยอดได้ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ให้ผู้ปกครองขายได้ค่ะพอเราได้เงินมาจากการขายวุ้นนะคะ เราก็เอาไปให้พ่อแม่ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเอามาจ่ายค่าเทอมก็ได้
การทำวุ้นน้ำหวานนั้นนะครับสามารถกระทำกันได้ไม่ยากแต่ว่าสิ่งสำคัญคือน้องๆจะต้องใส่ใจในขั้นตอนการทำทีละขั้นตอนจริงๆแล้วก็ดูเหมือนว่าจะง่ายนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดสักเท่าไหร่เริ่มจากการตวงผงวุ้นกับน้ำเปล่าผสมกันแช่ไว้ประมาณ15นาทีครับจากนั้นนำผงวุ้นที่แช่ไว้ไปตั้งไฟกลางค่อนไปทางแรงจนเดือดนะครับจนลดไฟเป็นกลางจากนั้นให้เคี่ยวผงวุ้นจนละลายหมดครับใส่น้ำหวานลงไปในหม้อวุ้นต้มต่ออีก 1-2 นาทีพอได้ที่แล้วก็ทิ้งให้อุ่นลงสักนิดนึงนะครับแล้วก็นำไปหยอดใส่แม่พิมพ์นั่นเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาไหนคอนนะคะครูชำนาญการ นะคะโรงเรียนเมืองพัทยา4วันนี้ในกิจกรรมของคุณครูที่จะแนะนำนะคะก็เป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะในนักเรียนระดับชั้นป .3/3 นะคะมีจำนวนนักเรียน33คนนะคะเราก็ได้คัดเลือกว่าจะทำอะไรก็นโยบายตามนโยบายของคสช.ทางโรงเรียนรับนโยบายมาก็เรามาประชุมกันว่าจะเลือก อะไรกันดี คุณครูก็เห็นเด็กเล็กๆก็เลยเลือกเป็นกิจกรรมวุ้นน้ำหวานนะคะในกิจกรรมวุ้นน้ำหวานเนี่ยถามว่าเด็กเล็กๆเนี่ย เขาก็ทำได้ดีพอทีเดียวเลยค่ะถือว่าเป็น คือใช้ได้นะคะถึงจะลำบากนิดหน่อยมีอันตรายบ้างแต่ทุกคนก็ทำอย่างสนุกสนาน ถามในเรื่องประโยชน์นักเรียนก็ได้รับประโยชน์ก็คือว่าเอากลับสามารถกลับไปทำได้ไปต่อยอดโดยการอาจจะ ไปทำกับคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือป้าลุงป้าน้าอาไปจำหน่ายได้นะคะก็อาจจะได้เงินเล็กน้อยแต่ถามว่าได้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องการทำขนมนะไม่มากไม่น้อย แต่ก็โอเคอยู่นักเรียนถามว่าทำได้ไหมเขาบอกเขาทำได้บางคนอาจจะทำไม่ได้แล้วแต่ความพร้อมของนักเรียนนะคะในกิจกรรมนี้ก็จะมีทุกคนก็จะลงมือช่วยกันนะคะช่วยกันทุกคนอาจจะมี ไม่ทำบ้างแต่กลุ่มหนึ่งที่สนใจก็จะเป็น เนี่ยค่ะกลุ่มที่3กลุ่มที่3เนี่ยเขาจะ มีความสามัคคีนะคะกลุ่มที่2ก็มีเล่นบ้างเล็กน้อยสนุกสนานตามภาษาของเด็กนะคะก็ตามที่เห็นแล้วค่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเขาก็สนุกสนานกันไปค่ะ เยาวชนนะคะตอนนี้ก็มีแต่ หนึ่งก็เอาแต่สนใจเรื่องเกมนะคะก็อยากจะฝากให้เยาวชนในปัจจุบันเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องทำกิจกรรมที่มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ต่อตัวเองมีประโยชน์ต่อครอบครัวสามารถนำไปสร้างอาชีพต่อยอดได้ในวันข้างหน้าอาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆ จากรุ่นเล็กไปสู่รุ่นใหญ่ มีเรื่องจะฝากแค่นี้แหละค่ะอยากให้เขาได้แค่นี้แหละ <laughs> ในความรู้สึกของครูค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวุ้นน้ำหวานที่น้องๆได้ทำนั้นนะครับไม่ใช่จะมีแค่ความหวานอย่างเดียวยังมีประโยชน์อีกด้วยจากที่ได้ใส่เม็ดแมงลักลงไปนั่นเองครับเพราะว่าเม็ดแมงลักมีสรรพคุณในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเนื่องจากเม็ดแมงลักครับจะเป็นคอเลสเตอรอลเป็นกรดน้ำดีที่จำเป็นต่อร่างกายช่วยให้ระบบการขับถ่ายของร่างกายดีขึ้นสามารถใช้รักษาผู้ที่มีอาการท้องผูกครับช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงสามารถใช้ดีท็อกลำไส้ได้ดีครับดังนั้นเหมาะแก่ผู้ที่ต้องการล้างลำไส้ที่เป็นเศษอาหารตกค้างอันเนื่องมาจากการเคี้ยวอาหารที่ไม่ละเอียดครับหรือว่าสาเหตุจากการขับถ่ายที่ไม่ตรงเวลาช่วยในการขับเหงื่อครับช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะเม็ดแมงลักนะครับยังให้สารเบต้าแคโรทีนและก็แคลเซียมซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยนั่นเองจะเห็นได้ว่าประโยชน์เนี่ยมีมากๆเลยนะครับแล้วก็นำมากินกับวุ้นก็ได้ความอร่อยคู่ไปด้วยนั่นเอง
ก็คือทางโรงเรียนเมืองพัทยา4วัดหนองใหญ่นะคะเราได้ทำตามนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นโยบายของโรงเรียน ขณะนี้นะคะเราเน้นไปทางอาชีพให้เด็กได้ทำเกี่ยวกับ การทำขนม แล้วก็มีวิทยากรที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะมาสอนเรื่องการ ทำสบู่จากสมุนไพรนะคะสบู่ยาหม่องยาหม่องน้ำยาหม่อง ที่เราใช้กันอยู่นะคะ และกิจกรรมวันนี้ที่ทำนี่คือการทำ วุ้น ใช่ไหมคะ ก็คงจะ เราก็จะทำสลับกันคุณครูที่สอนเนี่ยนะคะ มีทำวุ้นบางห้องก็จะมีทำขนมบัวลอยก็มีนะคะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปพวกอย่างนี้ถ้าจะเด็กระดับชั้นป.1 ป.3 ก็จะเป็นพวกวุ้น ทำขนมเป็นบัวลอยส่วนมาทางชั้นป.4 5 6 ก็จะเน้นไปทาง ก็ ในการนะเด็กเนี่ยจากที่ผอ.สังเกตดูนะคะจากการปฏิบัติจริง นะคะเด็กเขาจะกล้าแสดงออกอย่างเวลามาทำเพราะเราเชิญวิทยากรวันนั้นเราจัดงานเขาก็นะคะเราก็ให้เข้ามากล้าแสดงออกเลยมันจะมีทั้งผู้ปกครอง คุณครูเนี่ยเอานี้เราวันนั้นที่ผอ.เห็นนะคะเกี่ยวกับ ด้านอาชีพที่เกี่ยวกับการ นวดฝ่าเท้าการทำ ไอ้พวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยเด็กจะกล้าแสดงออกและเด็กเนี่ยจะชอบเพราะหนึ่งเนี่ยมันเป็นอาชีพได้ นะคะส่วนพวก ทำขนมเนี่ยป.1 ป.3 มาเด็กจะอยู่ในช่วงที่มันจะเล็กกันนะคะเด็กเล็กๆในกล้าเขาแสดงออกไหมกล้าไหมก็คือกล้าเพราะว่าครูเราช่วยอยู่นะคะแต่เด็กโตๆเนี่ยเด็กมัธยมเนี่ยจะกล้าแสดงออก ที่ว่านำความรู้ตรงเนี้ย สามารถที่จะไปต่อยอด ที่จะเป็นทางอาชีพได้นะคะจากที่เราดูจากที่การปฏิบัติจริงของเด็กนะคะ
เห็นการทำวุ้นของน้องๆที่โรงเรียนเมืองพัทยา4แห่งนี้แล้วนะครับก็ภูมิใจไปกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆจริงๆถึงแม้ว่าน้องๆอาจจะดูทำไม่ค่อยคล่องนะครับหรือว่าอาจจะยังไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นักแต่อย่างน้อยน้องๆก็ได้ลองทำแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเองขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับและเชื่อว่าหากเราตั้งใจและชอบในสิ่งใดทำออกมาให้เต็มที่ยังไงสักวันหนึ่งก็จะต้องประสบความสำเร็จกันแน่นอนครับวันนี้ครับรายการเด็กติดดาวขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ